สวัสดีจ้ามื้อนี้แอนสิมาซ่อมกางเกงให้คุณพ่อบ้านนะคะกางเกงมันขาด กะบ่มีหยังหลายนะคะแค่มันขาดตรงด้านข้างนะคะ แต่ในเมืองตรงมันขาดนี่แค่สิมาเย็บเข้า นี่นะคะแค่ขาดแค่ตรงนี้ ก็สิมาเย็บให้เพิ่น นี่นะคะจักรของแอน <laughs> ห้องทำงานเนี่ยจ้ะห้องทำงานห้องนอนห้องสวนสุแนว <laughs> กะบ่มีหยังหลายดอกค่ะแค่มาเย็บข้างซื่อนะคะแอนกะใส่ด้าย สีเข้มนะคะ แอนก็ใส่เป็นสีดำนะคะ สำบายดีกันบ่จ้าแอนบ่มีหยังดอกแอนก็ มาอัดคลิปคุยนำนะจ๊ะเนาะบ่ได้พ้อกันแบบว่ากินไปเว้าไปมาดนเนาะค่ะเนาะหลายมื้อเพราะว่าแอนก็ กินหลายเนาะค่ะก็คือกิน พยายามที่จะ ลดอาหารลงบ้างเสียค่ะ <laughs> เชื่อแอนบ่ บ่แม่นดอกจ้ะคือแอนเลิกงานมาแล้วห่าลางเทื่อแอนเมื่อยจั่งซี้แหมจ้ะแอนก็หลอยหลับแล้วก็บ่ได้กิน ตื่นมาอีกทีหนึ่งก็คืออาหารเย็นจั่งซี้ค่ะก็เลยเก็บท้องไว้ถ้ากินอาหารเย็น กับครอบครัวหลายๆดีกว่า <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ก็เย็บค่ะแค่เย็บธรรมดานี่แหละค่ะ บ่มีหยังพิเศษนะคะ พ่อบ้านเพิ่นสิใส่กางเกงยีนนะคะไปเฮ็ดงาน เพิ่นสิซื้อไว้เที่ยละหลายโต แต่ว่านี่มันก็บ่ได้ถึงกับแบบ ขาดอิหยังหลายนะคะ ก็มาซ่อมให้เพิ่น แอนตัดผ้าบ่เป็นนะคะแล้วก็เพียงแต่ว่าแอนซ่อมก็บ่ถึงกับซ่อมเก่งค่ะก็คือซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อมได้อยู่แล้วก็ ซ่อมของตัวเองส่วนมากสิเป็นการซ่อมขาตัดขามื้อนี้แอนก็สิมาซ่อมขากางเกงแอนคือกันค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ บ่เห็นเลยนะคะว่าเป็นรอยจั่งไหนเรียบร้อยนะคะ เย็บเรียบร้อย นะคะ แอนเย็บด้านในนะคะตัวที่สองค่ะตัวนี้ขาดตรงก้นนะคะ <laughs> ขาดตรงก้น <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วแอนสิมาปะให้เรานะคะขาด เนี่ยค่ะเห็นรอยขาดป่ะคะ เดี๋ยวแอนสิปะให้เรานะคะปะโดยใส่แอนตัดผ้าชิ้นนี้นะคะปะแอนสิปะด้านในนะคะแต่ว่าแอนสิเอาด้านนี้ ประกบจังซี่นะคะ อยู่นี่นะคะอีหยังอีหยังก็แพงนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปจ้างคนอื่นจั่งซี้ค่ะมันก็สิแพงนะคะถ้าเราเฮ็ดเอามันก็ประหยัดเงินนะคะ <laughs> บ่แม่นว่าขี้เหนียวดอกค่ะคือพ่อบ้านเพิ่นหากางเกงใส่ยากนะคะเพราะว่าเพิ่นโตบ่สูง พอเพิ่นซื้อมาได้ถูกใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่อยากถิ่มนะคะ แต่ว่าเพิ่นซื้อมาส่วนมากแอนสิตัดขาให้เพิ่นนะคะ <laughs> ตัดขากางเกงบ่แม่นตัดขาเพิ่นเนี่ยนะคะแอนเอาลายดอกไม้ออกนะคะแล้วก็เอาลายสีขาวเข้าไป นะคะเดี๋ยวแอนสิเอามาปะ ใส่ เครื่องนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนแอนปะเสร็จนะคะ จริงๆแอนก็บ่เคย มีประสบการณ์ในการเย็บผ้ามาก่อนนะคะแอนหมายถึงสมัยอยู่เมืองไทยอะค่ะ แอนได้จักเย็บผ้าครั้งแรกนะคะก็คือตอน ที่แอนมาอยู่นี่แต่งงานกับคุณพ่อบ้านนะคะก็คือ เพิ่นซื้อ แรกๆเลยนะคะเพิ่นซื้อ ตุ๊กตาให้แอนเพราะแอนว่าแอนมักตุ๊กตานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ เพิ่นก็ซื้อจักรให้ค่ะเพิ่นถามว่าอยากได้หยังเป็นของขวัญนะคะแอนก็ว่าอยากได้จักรมาตัดชุดตุ๊กตา <laughs> เพิ่นก็เลยซื้อให้ก็เลยเป็นที่มาของการหัดเย็บผ้านะคะ เย็บผ้าก็บ่เก่งหรอกค่ะบ่ค่อยบ่ได้เก่งบ่เป็นช่าง บ่ได้เป็น ช่างแบบว่า มืออาชีพนะคะ เป็นมือสมัครเล่น อันนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดตั้งใจสิมาโชว์หยังนะคะคือมาคุยนำ <laughs> บ่ได้เฮ็ดกินคลิปกินไปเว้าไปโดนเนาะจ้ะเพราะว่าแอนก็คือ ที่บอกล่ะค่ะคือแอน เฮ็ดงานมาแล้วลางเทื่อมันเมื่อยแหมจ้ะแอนก็เลย นอนเว็น <laughs> แม่นนอนเว็นค่ะหมายถึงว่านั่งตอบคอมเมนต์นะคะส่วนมากเราก็หลับไปเลยนะคะ เพราะว่าเราซอสเศษมาให้กินอันบักใหญ่มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวค่ะ
Have to have sausage in there.
มื้อนี้เพิ่นนั่น เฮ็ดสปาเกตตี้ขอโทษด้วยจ้า เผอิญว่าสปาเกตตี้แอนเคยเฮ็ดคลิปแล้ว บัดนี้ เพิ่นว่าเอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องเฮ็ดอีกดอกมันก็เฮ็ดสูตรเก่าก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยมานั่งเย็บกางเกงให้เลา กินไปแว่วไปแล้วบัดนี้ <laughs> คิดฮอดอยู่เด้อจ้าบ่ได้คุยกันโดน ก่อนหน้านี้แอนก็เย็บชุดตุ๊กตาดูนะคะ เย็บหลาย ก็เอาเวลาวันหยุดเวลาว่างตัวเองอะค่ะเย็บ เย็บบ่เก่งดอกจ้ะมือสมัครเล่น <laughs> เฮ็ดไปละจ้ะเนาะเฮ็ดไปละ เดี๋ยวแอนเฮ็ดแล้วค่อยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแอนก็บ่เก่งดอก ปะกางเกงนี่ก็บ่เคยปะมาก่อนนะคะ <laughs> ของแอนส่วนมากมันบ่ขาดตรงนี้ค่ะมันขาดแบบ ตั้งใจให้ขาดนะคะอันนี้ของพ่อบ้านเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมันขาดนะคะมันขาดเอง เสร็จแล้วนะคะ <laughs> แอนก็เย็บแบบว่าเป็นซิกแซกซื่อๆดอกค่ะเนี่ยนะคะก็ได้ประมาณจั่งซี้นะคะ <laughs> ซ่อมตามประสาแอนละ ก็ จั่งซี้ล่ะค่ะเฮ็ดง่ายๆนะคะ <laughs> บ่ได้ แอนเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าแอนก็คือ เฮ็ดเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่น ขอมาจั่งซี้เนาะค่ะก็เฮ็ดให้เพิ่น นะคะก็เสร็จไปแล้วของคุณพ่อบ้านเดี๋ยวแอนสิเย็บขากางเกงตัวเองบัดนี้ จ้านี่ก็เป็นกางเกงทำงานแอนนะคะ กางเกงทำงานแอนส่วนมากซื้อมาสียาวนะคะเพราะว่า ส่วนมากเขาเจ้าขายาวนะจ๊ะแอนขาสั้น แอนเรียกว่าผู้น้อยก็มู่เลยค่ะในที่ทำงานแอนนะคะ แอนก็สิมา แอนตัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะแอนก็สิมาเย็บบัดนี้เย็บตรงนี้นะคะแอนตัดไปแล้วแอนก็สิมาเย็บขอบ มันก็บ่ได้ยากหรอกค่ะของแอนนะคะก็ง่ายๆ ชุดทำงานแอนก็ส่วนมากก็เป็นฟอร์มแบบพวกพยาบาลพวกหมอต่างประเทศที่เขาใส่อะค่ะสิเป็นแบบนั้นนะคะเป็นแบบว่าสบายๆแต่ว่าของแอนมักใส่แบบ กางเกงสีดำแล้วก็ เสื้อแอนก็ใส่เป็นสีเอาแล้วแต่แอนบ่ค่อยมักใส่เสื้อลายนะ เคยเห็นว่าจะส่วนมากเขาเจ้าสิใส่เป็นลายการ์ตูนลายหยังจั่งซี้แต่ว่าแอนบ่มัก แอนมักใส่เป็นสี กางเกงแอนมักใส่สีดำแต่ว่าเสื้อแอนสิใส่แอนใส่สีน้ำเงินซะมากกว่านะแอนมัก <laughs> เป็นหยังคือใส่สีน้ำเงินว่าติสมัยตอนแอนไปเรียน ตอนแอนไปฝึกงานก็คือยูนิฟอร์มของแอนเป็นสีน้ำเงินแอนก็ซื้อไปหลายชุดแล้วแอนก็ มันก็ใส่ได้นะคะก็คือ ก็ใส่ต่อ <laughs> สิได้บ่ต้องไปซื้อหลายรอบ <laughs> ประหยัดเงินค่ะเพราะว่าชุดฟอร์มอยู่นี่แพงนะคะ ชุดฟอร์ม เขาเอิ้นว่าสครับนะคะแพง ชุดหนึ่งก็หลายพันกางเกงตัวหนึ่งก็เป็นพันนะคะพันกว่า 2,000 นะคะกางเกงตัวเดียวนะ ทั้งๆที่มันก็บ่ได้น่าสิเป็นอิหยังที่แบบแพงขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาเฮ็ดแพงเฮ็ดมาให้แพง เราก็ต้องซื้อเนาะค่ะมันบ่มีหม้องให้เราไปซื้อเราก็ต้องซื้อ อยู่นี่อิหยังก็เฮ็ดเองหมดนะคะ เพราะว่าสิเป็นกับข้าวเป็นเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเองค่ะ เพราะว่ามันบ่มีหม้องให้เราไปใช้บริการหลายนะคะ บ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาอิหยังก็สะดวกสบายเนาะค่ะ <laughs> สิเห็นแอนพับวนไปวนมาแอนขี้คร้านนะแอนขี้คร้านเอาเตารีดขึ้นมารีดก่อน <laughs> เฮ็ดแบบลวกๆค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดไปเว้าไปเด้อค่ะ ปกติมันต้องรีดก่อนนะคะ ถ้าเอาให้แบบดีๆก็คือต้องไปรีดให้มันเรียบร้อยให้มันเป็นกิจจลักษณะ แต่ว่าแอนเฮ็ดแบบขี้คร้านนะคะ โต๊ะแอนมันน้อยนำล่ะ แล้วก็โต๊ะแอนใหญ่อยู่แต่ว่าของแอนหลายนะคะ <laughs> พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมันมาเจาะมึงแอน เดี๋ยวแอนขออนุญาตพับเรียบร้อยแล้วก็เย็บ เดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบ เย็บแล้วแล้วนะคะ <laughs> เฮ็ดง่ายๆนะคะบ่ได้เรื่องมากค่ะ เนี่ยกางเกงมักใส่สีดำนะคะ
So what are you gonna remember, Owen?
จริงๆใส่สีใดก็ได้นะกางเกง เสื้อคือกันสิใส่เป็นลายก็ได้ แต่ว่าแอนมักใส่สีดำเสร็จแล้วตัวหนึ่ง
One big one.
ตัวนี้สีน้ำเงิน แอนต้องเปลี่ยนสีได้ หรือสิเอาสีดำ จริงๆเอาสีดำเย็บก็ได้เนาะ มันก็บ่น่าเกลียด
That's all I can say.
สิว่าน้ำเงินก็บ่น้ำเงิน มันออกม่วงๆนะ อุปกรณ์แอน ของพวกนี้นะคะ แอนไปซื้ออยู่ร้านขายของมือสอง มันสิได้ถูก ถ้าแอนไปซื้อแบบซื้อในร้านเลยมันราคาเต็มนะมันแพง แอนเหมานะ <laughs> แอนไปเหมาเขาเจ้ามาแบบว่าเป็นกล่องใหญ่ๆอะจ้ะ เขาเจ้าสิมีจั่งซี้ มีทุรุ่นทุสีนะคะ แล้วแต่ แอนเหมามา 10 เหรียญแอนได้แบบถุงบักใหญ่ ค่อยๆไปจอบมึงจ้ะ มันก็บ่มีให้เราซื้อตลอดเวลาดอก แต่ว่าก็คือค่อยๆไป สีนี้อาจสิได้เข้ากับกางเกง ก็บ่เข้า เอาสีดำนี่ล่ะ มันบ่เป็นหยังดอก <laughs> ใส่อยู่ข้างล่าง ใต้ขาเขาบ่เห็นดอก ขอกลับด้านกางเกงก่อน มาคุยกันเนาะจ้ะมาพ้อกันเราบ่ได้คุยกันในลักษณะแบบ กินไปเว้าไปแอนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแหมจ้ะเพราะว่า ตามคือว่าล่ะคือที่แอนบอกล่ะแอนเลิกงานมาแล้วหั้นลางเทื่อ แอน เลิกงานมาเนาะค่ะแอนก็มาอั่น ห่าลางเทื่อมันเมื่อยจั่งซี้ค่ะ แอนหลอย <laughs> หลอยหลับ <laughs> หลอยหลับ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเราคิดฮอดกันเราก็มาคุยกันใหม่มาอีกแล้วพ่อบ้าน <laughs> พ่อบ้าน They say you not look 50. They say you look 40 something.
Mm.
เอ้ยมักเด้อน่ะมักหลาย มัก ดีใจ เขาเจ้าญ้องว่าเพิ่นหน้าเด็กดีใจหลาย <laughs> ไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว ความสุขเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะก็ญ้องเลา พ่อบ้านกับแอนก็อยู่ห่างกัน8 ปีจ้ะ ห่างกัน8 ปี หลายๆคนก็อยากรู้นะจ๊ะว่ารู้จักกันได้จั่งใดเป็นไปเป็นมาจั่งใดยังบ่เว้านะคะ เอาไว้โอกาสดีๆก่อนจั่งสิเว้ารายละเอียดให้ฟังตอนนี้ก็เก็บความอยากรู้ไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> แกล้งคน แกล้งคนจะม่วนดี บ่มีหยังพิเศษดอกจ้ะ เดี๋ยวค่อยเว้าสู่ฟังยังบ่เว้าดอกมื้อนี้ แกล้ง คุณพ่อบ้านเพิ่นบอกว่ายังเขาเจ้าอยากรู้แกล้งเขาเจ้าโลดเพราะว่า <laughs> แอนเว้าสู่เพิ่นฟังว่าเขาเจ้าอยากรู้ว่าเรารู้จักกันได้จั่งใดเพิ่นว่า เก็บไว้ให้เป็นอิหยังกะ history history มันแปลว่าหยัง history <laughs> แกล้ง โอ้ย เก็บไว้ ให้เป็น history ว่าซั้น ก็เลยยังบ่เว้า จริงๆก็มีเคยมีเว้าอยู่จ้ะในคลิปกินไปเว้าไปเว้าเป็นแบบว่าเป็นผ่านๆบ่ได้เว้าเป็นรายละเอียด ของเนื้อเรื่อง แกล้งคนยังอยากรู้ล่ะจ้ะแอนยังบ่อยากเว้า <laughs> รู้จักกันจั่งใดมันก็สิเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็ เดาไปสารพัดค่ะ ปล่อยให้เดาไปก่อน เดาไปโลดจ้ะ เขาบอกว่า อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันฉันรักเธอนะคะ ทุกคนมีชีวิตนะคะ มีเรื่องเล่าที่ผ่านมา บางคนก็อยากรู้เรื่องของคนหลายนะคะ อยากรู้ <laughs> ชีวิตของแต่ละคนบ่คือกันดอกจ้ะ บางคนก็มีชีวิตที่บ่คือกันนะคะ ทุกคนมีอดีตทั้งนั้นนะคะ หมายถึงอดีต
Different. Tried to make it different.
Different เนี่ย <laughs> เอาน้ำ
Oh, it tastes the same, right? <laughs>
<laughs> เอาน้ำมันสปาเกตตีมาให้ซิม สิเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ ถ้าเราเฮ็ดกับข้าวส่วนมาก ถ้าเราเฮ็ดกับข้าว ถ้าแอนบ่ไปถ่ายคลิปเลา แอนก็สิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่นี่ล่ะ ทางที่แอนก็นั่งเฮ็ดคลิป ห่าลางเทื่อแอนก็นั่งเฮ็ดชุดตุ๊กตา <laughs> เล่น พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าว แม่บ้านนั่งเล่นตุ๊กตา ก็คือมื้อแอนเฮ็ดมื้อเลาเฮ็ดล่ะจ้ะ สลับกัน ก็บ่แม่นว่ามีแต่แอนเฮ็ดผู้เดียว ช่วยกันเนาะจ้ะ หมายถึงชีวิตคนเราทุกคนมันก็มีชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าชีวิตแอนก็บ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบดอกนะคะ แต่ว่าเรื่องที่คนอยากรู้ว่าพ่อบ้านนี่แต่งงานมาไป แอนแต่งงานมาไป มีลูกมีเต้าไป ก็คือแอนกับพ่อบ้านโสดทั้งคู่นะคะ เป็นโสดทั้งคู่ มื้อมาเจอกันน่ะเป็นโสดทั้งคู่ค่ะ บ่มีพันธะนะคะ บ่มีผู้บ่าว บ่มีผู้สาว ก็คือโสดอีหลี โสดสนิทนะคะ ก็คือแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีผู้บ่าวผู้สาวต่างคนก็ต่างมีชีวิตของผู้นั้นผู้นี้นะคะ แต่ว่าพูดถึงเคยแต่งผ่านการแต่งงานมาบ่ บ่เคยนะคะ เคยผ่านการมีลูกมีเต้ามีครอบครัวมาบ่ บ่มีทั้งคู่นะคะ แอนก็บ่มี พ่อบ้านก็บ่มีนะคะ รู้จักกันได้จั่งใดยังบ่เว้านะคะ <laughs> เก็บไว้ให้ไปเดากันก่อนค่ะ บ่มีหยังที่มันน่าสนใจหลายดอกค่ะ ชีวิตก็คือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะ คนอยากรู้ก็อยากรู้ แอนก็บ่รู้ว่าอยากรู้ไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ แอนก็บ่อยากรู้เรื่องชาวบ้านเด้จ้ะ พูดถึงนะ แอนก็คือ สมมุติว่าแอนเบิ่งคลิปเขาเจ้านะคะแอนเบิ่งเขาเจ้ามื้อนี้แอนก็บ่ได้ไปถามเรื่อง มื้อวานของเขาเจ้านะคะ แอนก็เบิ่งคือกันค่ะคลิปเขาเจ้านะคะ ก็มีเข้าไปคอมเมนต์เขาเจ้าคือกันจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ไปถามเรื่องส่วนตัวเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งค่ะเพราะว่า เบิ่งมักเขาเจ้ามื้อนี้เนาะค่ะมักเขาเจ้าว่าเขาเจ้าโอ้เขาเจ้าก็ม่วนก็หัวก็มักเขาเจ้าค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเอาไว้ อารมณ์เข้าที่ก่อนสิเว้าสู่ฟัง <laughs> ยังบ่อยากเว้าก็บ่เว้านะคะอยากเว้าก็เว้าค่ะ บางคนว่าแอนโชคดีคำว่าโชคดีของแอนก็คือแอนเจอคนที่แอนฮักแล้วแอนก็ฮักเพิ่นเพิ่นก็ฮักแอน แล้วก็เราก็เข้าใจกันนะคะถามว่าเคยผิดกันบ่ เบิ่งทรงเป็นตาบ่ผิดกันผิดผิดจ้ะก็คือกันคือผัวเมียทั่วไปล่ะค่ะ ผิดแล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งเซาเครียดให้กันก็คุยกันค่ะถ้าผิดอารมณ์ร้อนร้อนก็ ไปอยู่คนละหม้องนะคะส่วนมากแอนสิ บ่ค่อยไป อิหยังกับเลา
What time do you want to eat?
เอา when you finish.
Well, it's 5:45. You have a choice.
<laughs>
5:45, no. 6, 6:15, or 6:30.
Whatever.
Well, what do you want?
You done and you call me.
No, I just have to cook the noodle, so
Okay.
what time? You have choice.
Almost done now.
Well, it's done. I just have to cook the noodles, so you have your choice. 6. It's 6:45.
What time now?
It's 5:45. So 6,
6:30 and you not rush.
6:15, 6:30.
About 6:15. <laughs> เพิ่นมาถามว่าสิกินข้าวจักโมงเขาเจ้าเป็นจั่งซี้นะคะแม่ย่าแอนยังคักนะแม่ย่าแอนนี่ตรงเวลาห้ามไปเคลื่อนเวลาเลานะคะ เขาเจ้าสิกินแบบตรงเวลาคักของแอนนี่กินยามเฮ็ดเสร็จ <laughs> แอนสิบ่ค่อยเรื่องมากกับเวลาเพราะว่า แอนบ่ฮู้ว่ากับข้าวมันสิแล้วยามใดห่าลางเทื่อน่ะค่ะก็คือเรากะเอาแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้นะคะเขาเจ้าต้องแบบ เป๊ะๆนะคะถ้าสมมุติว่าไปฮะ จ้ะเดี๋ยวแอนสิไปแล้วล่ะถ้าเราสิเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วนะจ๊ะลากันเท่านี้นะจ๊ะขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะจ๊ะไปแล้วจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะคลิปหน้า